การวาดภาพระบายสีของโรงเรียนบ้านหนองห้างกำลังเริ่มแล้วค่ะ นี่คือ ท่านรองพลอยคนสวยค่ะ หัวหน้างานพัสดุค่ะ อันนี้ล้วงไหค่ะ ไหใหญ่มากค่ะ อย่ามาอย่าลืมมาล้วงไหนะคะ ค่ะจะล้วงไหค่ะ จะได้ไข่ใช่ไหมคะในไหอ่ะ ของแม่คุณได้
เอ้า นึกว่าไม่มา
มาค่ะมาน้ำหาอายุสออายุใส่มากคะ
โอ้ตามหาตามโอ้ย
ไปบอก
ไปหลบอยู่แถวคึมข้างหลังบุญ
โอ้ย น้ำหาพนจนวาค่ะพี่น้อง้บัด
เอ ยพี่น้องมาเต็มพื้นที่แล้ว
แมน
เจ้าเป็นหลีอยู่ใส
เจ้านั่นหลับไปรีอยู่ใส่จะสอบ
โอ้ ไปจะเป็นโรงเรียนบ้านพงพลใช่ไหมเมื่อกี้บ้าน
ไปเลย โอ้ละบอก
ใช่ค่ะใช่
บ้านอะไร อ่าทำอะไรพงพลทำอะไรเนาะ
เมื่อเช้าไปสัมภาษณ์
ท่าน
อาคุณนายคะ
มา
ค่ะ
ท่านผอสอบคาดีนะครับ
จ้า จ้า
มาจากท่านผอสอบคาดี
นี้นะคะกำลังเตรียมสถานที่ให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันอยู่
อันนี้ก็ ถ่ายยูทูบจ้า
ดูลักษณะแล้วเหมือนจะมีการ
แล้วก็คณะครู
อร่อยบอกต่อนะคะ
นะครับได้เตรียมของเอาที่
วันนี้แจกฟรีค่ะ
เป็นของที่จะให้เล่นให้ได้ของรางวัลไม่ใช่ที่ระลึกของรางวัล
ที่ระลึก ของรางวัล
ค่ะ
ที่จะแจกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ท่านรองของเราปีนี้กำลังฝึกงาน
มีแข่งขันอะไร
ตรงไหนคะ
นะคะ
ของพงพจน์
ของคุณโพสตรงนี้
ค่ะฝึกงาน ปีหน้าก็จะเป็นหัวหน้างานนะคะ
เป็นของรางวัล
น่าจะ
เออ
เป็นหัวหน้างานนะคะ
เป็นการโยนห่วงหรือเปล่าโยนค่ะโยนห่วง
เออโยนห่วงใช่ไหม
อ่า
ครับ
อ่า
มองเห็นรางวัลตั้ง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเด็กๆระบายสีนะคะ
ไว้ด้านหน้าอยู่นะครับมาถัดไปถัดไปเออเดี๋ยวถัดไป
คุณครูนุ่นแล้วก็คุณครู แนนนะคะ ก็จะแจกนะคะ
โอ้โหปีนี้นะคะกิจกรรมหนาแน่นมาก
อ่า อ่า เด็กก็จะระบายสีอย่างนี้นะคะ ระบายสวยๆนะลูกนะ
ของอะไร
ผี
อ้าว
เออ
เอิญเอากันนะลูกเด้อเอิญเอากัน
ของผี
อ่า อ่า ระบายสี
ไอ้ฟังฟังให้ผีฟังนะอบตฟัง
มีแต่คนเป็นตาหักจ้า วันนี้วันเด็กวันของเด็กจ้า
เออไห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 โยพีบ่
ไปเลยลูกป่ะ
ต้องรู้ว่าใครที่จำโยนผีได้แล้วค่ะ
น้องดีน่า
เขาเป็นปลาแดกเขาเป็นปลาแดกปลาลาวะไห
บอ
แม่นนะ
อ่าดีน่า ยูทูบ คุณครูนะคะ
เออไหโยนนะครับไทยไทยเป็นซีหรือไทยหยัง
อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
ดู
เออ
ไหนเดี๋ยวล้วงไปที่อะไรนะคะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวจับไข่ขึ้นมาเดี๋ยวผิดไข่อีก
อ่า
บอก
ไข่คือสี
ใส่ละเน่หน่อยบ้านสำโรงหน่อยนั่น
แต่ละสี
ใส่บ่เห็นหน้าเห็นหน้าเนี่ย
ไว้เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆล้วงขึ้นไปก็จะได้รางวัลแน่นอนค่ะ
กิจกรรมเราก็เดี๋ยวจะได้เริ่มขึ้นเนาะหลังจากที่ พิธีเปิดหรือยังไงเดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นก่อน เออเริ่มไปเลยเออเริ่มไปเลยครับกิจกรรม
บรรยากาศในเต็นท์ก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้าผู้ปกครองก็จะพาเด็กๆมา
น้องๆ
ร่วมกิจกรรมนะคะ
เอาถัดไป
คุณยายน้องครีมเนี่ยสนใจมากคุณยายน้องครีม
ต่อจาก โรงเรียนบ้านน้องเอ่อ อะไรนะ
มาเฝ้าหลานเลยค่ะ
บ้านน้องห้างโรงเรียนบ้านน้องห้างโรงเรียนบ้านน้องห้าง
กลัวหลานระบายสีไม่สวยนะคะ
จะมีกิจกรรมนะคะแจกเค้กค่ะเค้ก
อ่ะ น้องแน่นทายให้แม่นะหาทายโดดเว้าหยังก็
เอออาหารญี่ปุ่น
ปีที่แล้วนี่มันดีดีเด้มันถือมาให้หอดเวที
เว้าไป
เออเดี๋ยวที่
ปีนี้คือจะแบบ
สาวญี่ปุ่น
กิน
ให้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 เหลือจากนักเรียนก่อนเออให้หนูน้องนักเรียนได้ชิมรสชาติก่อน
แล้วจะได้ จงดีแล้วค่ะเด้อจงมาดีแล้วอาหารญี่ปุ่น
เออ เอาถัดไปจะเป็นรพสตโคโคต
อันนี้จะเป็นกิจกรรมคล้องคู่ค่ะคล้องคู่
เออพอสมบูรณ์พองามนะครับนักเรียนท่านพอสมบูรณ์พองาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยากอยากอยากได้อะไรคล้องเลยค่ะคล้องให้ได้
นำคณะ โอ้โหโยนใช่ไหม
โยนห่วงค่ะกิจกรรมโยนห่วงนะคะพร้อมรับของรางวัลมากมายอันนี้อยู่ที่เต็นนี่แล้วบอกแล้วบอกเอาจงไว้เดี๋ยวเซ็ตกิจกรรมเราแล้วจะหายหมดเลย
เออ เออ โอ้ครับขอบคุณคุณคุณท่านพอสมบูรณ์พองามครับเมื่อวานลงเต็นตั้งแต่เช้านะครับ
เมื่อวานเนาะเมื่อวานค่ะ
ทีมงาน นำคณะนำเจ้าหน้าที่จากรพสตคงคตนะครับ
เขายึดพื้นที่เต็มเลย
เขายึดพื้นที่เมื่อวาน
อ่าสวย
ตอนนี้ตอนนี้ก็หนาแน่นมากเลยนะคะ
ท่านเดี๋ยวท่าน ท่านผู้ใหญ่สนิทบอกว่าวันนี้จะให้ล้วงไข่ครับท่านผู้ยกก็จับครับจับไข่
อาจจะพร้อมใช่ไหมคะ
นะ
พร้อมใช่ไหมคะ
เออจับไก่เอารางวัลใช่ไหม ฮะเออ
ค่ะเดี๋ยวแนะนำกำหนดการคร่าวๆก่อนนะคะพี่กำนะคะหลังจากนะคะท่านผู้ปกครองและน้องๆหนูๆนะคะเดินทางมาถึงกิจกรรมภายในงานของเราแล้วนะคะอันดับแรกเลยลงทะเบียนที่กองอำนวยการก่อนเลย
ลงทะเบียนนะครับนักเรียน ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ถึงมัธยมแรกเกิด ลงทะเบียนนะครับเราจะมีรางวัลให้เดี๋ยวเดี๋ยวรางวัลเราจะ ให้น้องแหม่มนะครับแจ้งนะครับสถานที่ที่ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้มอบรางวัลอะไรบ้างเราจะได้จับรางวัลเป็นช่วงๆไปนะครับอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับถ้าใครกลับบ้านก่อนหมดสิทธิ์นะครับวันนี้ต้องอยู่จนจบสิ้นนะครับของกิจกรรมเรา
ไส้พริกเผาจ้า
วันนี้เอาน้องแหม่ม
ก็จะทาประมาณนี้แหละจ้า
หยิบ
พอไปอยู่นี่
เออบอยู่
มันรีบเร่งค่ะไม่ได้เน้นความสวยงามค่ะ
หมดสิทธิ์ครับสละสิทธิ์นะครับถ้าเหลือเยอะจะเป็นของเราสองคนทันที
ถูกต้องนะคะ
เออให้ของศิลปินก่อน
ไม่ของเด็กหญิงออนนาลินและเด็กชาย
ใช่ เอารางวัลแรกครับรางวัลแรกคนที่หนึ่ง
รางวัลใหญ่เลยนะคะ
น้องแมม รางวัลใหญ่เลยนะครับ
ได้รับการสนับสนุนนะคะ ร่วมมือจากนะคะห้างหุ้นส่วนนะคะไพศาลพิทยานะคะมอบรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ฮะ
รถจักรยาน
โอ้ตกใจเลย
ตกใจ
หันจักรยานยนต์สิไปเขียนซื้อลงน้ำหน่อยนะ
ว่า ตกใจขึ้นกันนะว่าจะขอประกาศไปนี้
ท่านรองฝึกงานไงปีหน้าท่านรองออก
เป็นจักรยานนะครับจักรยานอีกหนึ่งคัน
หยุดแบบพักเหรอ
นะครับ ถัดไปครับท่านผู้ใหญ่ใจดี
อันนี้คืออะไรแบบพักอยู่หม่องไหน
ท่านปลัดนะคะท่านองค์ศักดิ์ชัยพรนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองห้างค่ะมอบพัดลมหนึ่งตัว
อันนี้คืออะไรพ่อ อันนี้คืออะไร ปุ่มนี้
โอ้มีรางวัลใหญ่ๆครับพัดลมนะครับตั้งอยู่ข้างหน้า
ก่อนนี้เหรอ
มาเยอะ
ขับเคลื่อนขับเคลื่อนด้วยลำแข้งตัวเองนะครับ ถัดไปครับร้านรุ่งเรืองนะครับหกเก้านะครับมอบพัดลม อีกหนึ่ง โอ้พอเห็นทำเอวซื่อๆเลย
แบบพี่บ้าง อะเด้งดึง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 
แม่มันหาตอนเด้งดึงนี่เอง
ตกตะลึงไอ้คู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วไปเลยแปลให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็น ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ
ผู้หนึ่งละ
ฉันที่จะเล่าเล่าตอนย้อนไปอายุแค่ได้ไว้จะพอดี
เฮ้ย
พอมาตรงมาแต่งยืนตายอย่าชักแถวเรียงลายไม้ไปดูของดี พอลงลายเอาพันไปยาราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ
เต็มที่มากเลย เด็กชายธารพัฒน์ไม่เต้นเลยเหรอคะเด็กชายธารพัฒน์เต้นเต้นไม่ออกต้องสาวแล้ว
เสียงเพลงยอมนำฟังแกเราความหลังยัง
สู้เขาลูกสู้เขา
โอเคค่ะ get a pic get a picture ค่ะ take picture please.
โอเคครับ
คุณนะคะสำหรับคุณครูผู้ฝึกผู้ฝึกสอนนะคะการแสดง
เห็นหลานมาแม่แม่ให้มันไปลงซื้อได้รางวัล
โอ้ยบักหลากูแต่งตัวมาบักยางรอหนึ่งที่หมูกเต็มหมดแล้ว
เอาเดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะ นำท่านผู้เกียรติทุกท่านและก็นักเรียนนะครับเข้าสู่กิจการ
ไอ้น้อย
ช่วง
พาหลานไปลงให้แล้ว
ครับ
ลงบางไหนน่ะ
เพื่อ ให้กิจกรรมของเราวันนี้สมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ก็ เราได้รับเกียรตินะครับ
ไปลงในทะเบียน
จากท่านผู้ช่วยสสอาจพลสันไตรภพนะครับสสศรีสะเกษเขตแปดพรรคภูมิใจไทย นะครับรองประธานคณะกรรมการประสานงานผู้แทนราษฎรวิปรัฐบาลนะครับประธานกรรมการประสานงานสสพรรคภูมิใจไทยครับ ท่าน เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขนมสีแก้วครับท่านแสงสีโสมนะครับก็การนี้เรียนเชิญท่านขึ้นบนเวที นะครับ เรียนเชิญท่านผู้ในการโรงเรียนนะครับทั้งสี่แห่งนะครับท่านผู้ในการโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลท่าน กำนันนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ เรียนเชิญท่านด้วยนะครับ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกท่านครับท่านประธานสภาครับ
แม่จะไปหากินขนมทางไหนก่อน
เรียนเชิญท่าน กำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แพทย์นะครับสารวัตร ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านเลยนะครับขึ้นบนเวที นะครับท่านผู้ในการโรงเรียนนะครับทั้งสี่แห่งนะครับ ขึ้นบนเวทีแล้วก็ท่านผู้ในการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับเรียนเชิญนะครับด้านล่างจะเป็นท่านคณะผู้บริหารนะครับโดยท่านนายกสำราญชัยพานะครับท่าน รองนายก แล้วก็ท่านสมาชิกสภาแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่จากพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลห้างครับด้านล่างนะครับจะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีในวันนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรตินะครับท่านที่ เป็นผู้แทนของท่านสสอาคมสันติภพนะครับวันนี้ท่านก็ให้เกียรติเดินทางเนื่องจากท่านสสนะครับติดภารกิจนะครับวันนี้มีการจัดกิจกรรมทั่วราชอาณาจักรนะครับ ในส่วนของหน่วยงานราชการนะครับคือ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็จะจัดทุกท้องที่ในเขตอำเภออุทุมพรพิสัยของเรานะครับท่านก็มอบหมาย ให้สำหรับผู้แทนของท่านนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติท่านฮอแสงศรีโสมนะครับอดีตผู้จัดการโรงเรียนบ้านถนนสีแก้วนะครับมาเป็นประธานในพิธีวันนี้นะครับ เชิญครับท่าน ท่านท่านผู้ใหญ่ด้านนี้ด้วยนะครับหรือเชิญครับท่านผู้ช่วยด้วยนะครับทุกท่านครับผม
และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน การแสดงต่างๆของเด็กและเยาวชนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้เป็นอย่างดีจึงขอขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองห้างต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับท่าน
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านรองนายก ท่านประธานสภา ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องประชาชนในตำบลหนองห้าง และท่านได้เชิญมาเป็นประธานในกิจกรรมวันเด็กในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้นำทุกส่วนนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญของเด็ก เด็กวันนี้
ยินดีกับผู้โชคดีด้วย
ขอบคุณท่าน
ขอบพระคุณนะคะท่านประธานนะคะในพิธีด้วย
ท่านประธานนะครับท่านผอแสงสีโสมด้วยนะครับครับผมขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะที่สละเวลานะคะวันนี้มาเป็นพิธีเปิดงานให้กับเรานะคะ
ครับมอบรางวัล ครับ ครับกิจกรรมเราเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้นะครับในส่วนของรางวัลเราก็จะจับรางวัลไปเรื่อยๆนะครับจน อ่าครับ ผม เราจะจับรางวัลไปเรื่อยๆนะครับสลับสับเปลี่ยนกับการแสดงของโรงเรียนทั้งสี่แห่งนะครับในเขตบริการขององค์การบริหารส่วนตำบลห้างแล้วก็กิจกรรมของมหาวิทยาลัย พร้อมหรือยังพร้อมเสียงปรบมือดังๆให้สำหรับศูนย์พัฒนาเล็กบ้านพงพจน์ด้วยครับ
หอมแดงมาแววพร้อม
ชื่อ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 
เอาเริ่มชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 ศรีสะเกษก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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  อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป อะหอมแดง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  อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป เกิดและที่ศรีสะเกษแต่คนทั่วประเทศโหวตให้ชื่อหอมแดง ตัวละก็ออกแดงแดงท้วมท้วมแข็งแรงนอนตะแคงอ่อนแม่ หนูละไม่ดื้อไม่สนชอบอ่อนผู้คนให้คนมาหลงรัก
สวัสดีครับคุณคุณครูก่อนเร็วครับผมกำลังเซอร์นอน
รางวัลครับรางวัลเงินสด รางวัลละหนึ่งร้อยบาท ผู้โชคดี ไม่ใช่ไม่ไกลครับอยู่คนละตำบลนะครับเป็นตำบลสระกำแพงใหญ่ครับมาแล้วครับสระกำแพงใหญ่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ยกมือนะครับ
กำแพง ตัว
ผู้โชคดีได้แก่เด็กหญิง เลลินสิริเดชวงศาใช่ไหม เดชวงศ์ครับเดชวงศ์ ละลินสิริเดชวงศ์ครับอยู่ไหมครับ อายุสี่ปีจากบ้านน้องหัวหมูครับ น้องหัวหมู ฮะ แฟนสิ กาฟิวกาฟิว ฮะ ขึ้นมาเลยครับถ้าอยู่ขึ้นมาเลยครับ
ตัวตัวจริงไหมคะ
โอ้ รางวัลครับเดี๋ยวครับตรงไหนครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เอาอีกท่านหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ท่านหนึ่งค่ะน้อง
อีกท่านหนึ่งน้องอยู่ไหม
น้องกาฟิวอยู่ไหมคะน้องกาฟิวผู้ปกครองยกมือไว้ก่อนเลยรักษาสิทธิ์ไว้ก่อนมาแสดงนะคะจากมหาวิทยาลัยคุณภาพพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะคะกับผลงานเพลงสาวแหล่บ้านนาค่ะ
สวดสวดครับพี่น้องครับ มาบวนน้ำกันหนาวิธีก็แล้วกันครับพี่น้องครับ
บอตรงยานไงงงเรื่องค่ะมันไงอยู่แล้ว ตอนนี้นักแสดงโชว์พร้อมแล้วนะคะสาวพร้อมไหมคะ เจ้าว่าเพื่อนมาให้เพื่อนอุ่นเครื่องหาเรื่องเวทีไปก่อนค่ะ ของรางวัลยังไม่หมดนะคะตอนนี้ยังมีเติมอยู่เรื่อยๆนะคะ
นะครับพี่น้องของเราอย่าเพิ่งกลับนะฮะ วันนี้ของรางวัลมากมายก่ายกอง อาจจะได้กลับบ้านกันทุกคนนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สร้าง เดี๋ยวให้สร้างนักเรียนรุ่นนี้นี่สั่งได้บ่นักเรียนทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพ เอ้กล้าเออสั่งได้อยู่สั่งได้อยู่
สวัสดีครับ นะครับ
ถือโอกาส
ร่วมแจมร่วมแจมกับลูกๆเรานะฮะ
เออ
ค่ะวันนี้นะคะการแสดงชุดนี้นะคะก็นำทีมมาโดยนะคะท่านรองนิคมทาสี
อ่ะ เริ่มยัง
แต่ยังว่าเขาให้อุ่นเครื่องก่อนไหมแม่ โอ้ยจะได้จะถึงตัวสินะ
เอาตัวพี่น้องครับตัวไหนวิธีก็แล้วกันครับพี่น้องครับ อ่ามามวนมาซื้อน้ำกันมือนี้ถือว่าเป็นวันเด็กที่ดีนะครับเด็กในวันนี้คือ พบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี จากบางนา มาน้องหวังประคองความงามให้สุขใจย่านแต่น้องคนดี คนนี้ไกล ที่ว่าอายอยากจน คนบ่มี อายจากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความงามให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ
ชานันวรเลิศเด็กชายรัฐพลบุญล้ำเด็กเด็กชายจารุกิจพันเพชรเด็กชายธนกฤษวรเลิศเด็กชายธนดลวรเลิศเด็กหญิงกมลชนกระดาวุฒิเด็กหญิงกัญญารัตน์เจริญลาภเด็กหญิงกัลยาพรพรหมพิทักษ์นะคะเด็กหญิงธิตาพรอยู่มั่นเด็กหญิงจิยาภา
โอ้อันนี้อลังการงานสร้างครับ
เอ้โห
สังเกตด้านหน้าครับสองคนสังเกตด้านหน้า
ไอแล้ว
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ
โอ้
ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแค่ได้ไว้จาพอดี
อันนี้โชว์ของจริง
พอถึงมาตรงมาแต่งบุก
โอ้
อย่าบักเขาเรียงลายไม้ไปโอพี
เออ
พอลงดาวก็พัดพยายาม
เวทีสะเทือนเลยครับโอ้
ยายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนันนา
เป็นอนาคตเลย
ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี
เอ้ยอย่ายอมอย่ายอม
ช่วยกันเหลือกัน
โอ้
ทำเพลงให้
ไอ้ยาไอ้ยา
มาอย่างไรสายเอวก็ดีสายด้วยความดีในพื้นละ
โอ้ มาแล้ว เอ้ย เฮ้ยโอ้ ไม่น่าเลย โด่งดังใน TikTok เฮ้ยเฮ้ย
นะคะวันนี้จบแล้ว
ให้รักจริงๆเธอจักหัวจะไม่กลัวจะความ ไม่จริงนะว่าได้อย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ทำทำเพลงให้ได้จังหวะดี มาอยากได้สายเอวอ่อนสายที่ขวาที่ได้คืนละกินกันตา โอ้
ยายแดมยายแดม
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า สวัสดีวันเด็กแห่งชาติบ๊ายบาย